ใครอยากดูนะคะ ลูกค้าขาอยากจะยกกระสอบไปเปิดเองหรือให้ร้านเปิดให้นะคะซักอบรีดนะคะแปดพันอ่าแปดพันห้าลูกค้า บุนวมนะคะ ราคาขายอยู่ที่หกพันห้าบวกนะคะ อันนี้เราจัดโปรโมชั่นเซลล์นะคะ Uniqlo นะ ลูกชายแบบหล่อเลย เป็นแจ็คเก็ตปนบุนวมรหัสนี้ลูกค้ามีทั้งบางแล้วก็หนานะคะ ปนกันไปนะคะ เนี่ย Uniqlo นะคะ คือเหมาะสำหรับเมืองไทยลูกค้าขา อ่า มีแบบหนาบ้างมีบางบ้างนะคะ โอ้ยตัวนี้สวยมาก สีม่วงพาสเทลแบบ โอ้ย คืองานลูกชายแบบโคตรหล่อเลยว่ะ เนี่ย คือแบบหล่อมากเท่มากลูกค้า งานคือดี อันนี้จะได้ถุงละแปดกิโลนะลูกค้าแจ้งก่อนนะคะ เพราะกระสอบมันเขียนมาแค่แปดสิบโล นี่มีหมีด้วยนะคะ มีหมีด้วย อืม นี่ ลูกชายนะคะ Uniqlo งานสวยมากลูกค้า เนี่ย บางตัวใส่หน้าร้อนได้ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์กีฬานะคะ โอ้ยซากุระงิไหม หนุ่มหล่อนี้ชื่ออะไรนี่ ลูกชายลูกชาย ใครอยากได้ยกกระสอบไปเปิดเองเรามีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะห้าพันกว่านะลูกค้า ราคาเลขห้าเท่านั้นจากหกพันห้า หกพันเก้า เจ็ดพันเก้า ขายกันอยู่ แล้วรหัสนี้คือผ้าสวยสะอาดมากดูผ้านะโอ้โหสีนี้แม่ โอ้ยโบ เหมือนแกใส่ได้เลยอะ สีแบบตองมากแม่เอ้ย สุดติ่งไปเลย กี่ตัวโลเดี๋ยวนับก่อนประมาณกี่ตัวโล อันนี้ป้ายห้อยนะ ป้ายนี้ดึงออกเลยเนาะเอาเหลือแต่เอ็นไว้ก็พอ ดึงแม่งเลย สวยทุกตัวเลยผ้าคือดีคือซิปคือดีนี่ เราจะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อซิปให้ด้วยนะ หูดูสีดิแก ถ้าร้านซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดฟรีฟรีลูกค้าขาเราจะซ่อมผ้าฟรีด้วยกรณีซิปหายอะไรเงี้ยซิปมันแตกอะไรเงี้ย เราก็จะไปซื้อซิปมาเปลี่ยนให้ฟรีนะคะลูกค้า เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนไม่ได้เราจะมีช่างเปลี่ยนให้นะคะ กี่ตัวแล้วนะยังไม่ได้เก้ายังไม่ได้นี่เลยแต่แปดแล้วแปดแล้วมีผ้าเบาด้วยเนี่ยก็จะได้จำนวนชิ้นเยอะนะ ลูกชายก็จะหล่อไปเลยมีทั้งมีแขนไม่มีแขนนะคะ ครบยังดูแปดยัง Uniqlo แบบหล่อเนาะสีแบบได้เลยอะชอบตัวสีเขียวเมื่อกี้นี่มากเลยแปดเนี่ย
ยัง
อืม เนี่ย Uniqlo อีกแล้วอันนี้จะ
เจ็ดจุดแปด
เน้น Uniqlo เน้น Uniqlo Uniqlo Uniqlo
อ๋อ
อ่ะโอ้ยเลย
เลยเลยอ่ะ
อ่ะเอาลงมาเลยเจ๊ ต่อไปถุงสองนะคะ ถุงสองถุงสอง ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะลูกค้า สีแบบได้เลย อืม มีหมวกมีฮู้ดมีหมดเลยนะ อุ้ย Uniqlo สีนี้สวยว่ะ ว่าแล้วทำไมลูกค้าเนี่ย มีลูกค้ายกกระสอบไปเปิดเองเยอะเลยนะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นห้าพันกว่าบาทเองลูกค้า แล้วรหัสนี้คือผ้าสวยสะอาด คือผ้าดีสวยสะอาดเลย นั่งแม่งเลยแล้วกันเพื่อน เพื่อนปน เอาถุงส่องคุณแม่โซดานะจ๊ะกราบพี่ตักนี่กรณีร้านเปิดให้นะคะ ลูกค้าจองสองถุงรักอบรีดนะคะ ถ้าซิปตายซิปแตกเราจะเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ เรามีช่างเปลี่ยนให้ เปลี่ยนไม่ได้เฉพาะตัวที่เอ่อไม่มีซิปขายเพื่อน อันนี้หล่อมาก อือหือ งานคือนะคือลูกค้ามันไม่ได้ใส่แค่นะ อากาศไม่ เย็นอันนี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลย มันมีทั้งผ้าหนาผ้าบาง มันเป็นแจ็คเก็ตบุนวมมันจะมีผ้าบางด้วยสำหรับใส่หน้าร้อนใส่กันลมกันร้อนกันแดดกันฝน อย่างเนี้ยใส่กันฝนได้ ผ้าบางเบา ใส่กันฝนได้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะขายเฮ้ยจะต้องขายเฉพาะหน้าหนาวหรือเปล่าไม่ใช่ มีผ้าฤดูร้อนด้วยก็คือเป็นผ้าร่มนะคะ แจ็คเก็ตปนเขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเป็นผ้าแจ็คเก็ตนะคะ ลูกค้าปนบุนวมนะคะ ตัวนี้คือใส่หน้าร้อนตัวนี้คือกันฝน ฝนตกให้ลูกใส่เลยใส่หมวกใส่ตัวนี้เลยมีหมวกด้วย ตัวนี้เลยไม่เปียกเพื่อนไม่เปียกนะคะ นี่คือข้อดีเลยลูกค้า ลูกค้าต้อง present ได้นะจ๊ะเนี่ยมันใส่กันลมกันฝนกันแดดได้หมดเลย ตัวนี้ออกกึ่งหนานิดนึงใส่ตอนเริ่มฝนฝนเริ่มตก ถ้าหนาวมากใส่ไม่ได้นะคะละค่ะ เออ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเนี้ยคือใส่หล่อๆไปเลยนะคะ เนี่ย เด็กผู้ชายใส่หล่อไปเลย อย่างเงี้ยคือใส่หล่อเลยนะคะ เป็นผ้าเบาใส่หน้าร้อนได้กันลมกันร้อนกันแดดกันฝนได้ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นผ้าร่มลูกค้า เป็นแบบผ้าร่มคือไม่ต้องพกเสื้อกันฝนก็ได้ อันนี้มีหมวกด้วย เนี่ย ใส่คลุมกันลมกันร้อนกันแดดใส่หล่อใส่เท่เลย คือผ้าสวยคือผ้าดีนะคะ เนี่ยดูสิสวยขนาดนี้ดูดูดู ยังไม่หนาวตอนนี้รีบเอาไปรอเลย ใช่ ถ้าลูกค้ารอหนาวปุ๊บนะ คือตู้ตู้ของลูกค้าลูกค้าน่ะ เต็มแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มขายกันแล้วลูกค้า รอหนาวไม่ได้จ้ะเพื่อนพูม่าพูม่าหล่อๆไปเลยนะคะ เนี่ย โดยเฉพาะคนที่ถ่ายรูปขายแนะนำเลยนะ คนที่ถ่ายรูปขาย คือคุณต้องมีติดทุกอัลบั้มติดทุกรอบที่ลง เพราะว่าบางคนเขาเริ่มเริ่มเริ่มซื้อแล้ว คนที่ถ่ายรูปขายคุณต้องมีติดไลฟ์เลยนะคะ หรือคนที่ไลฟ์สดรอบหนึ่งก็สิบตัวยี่สิบตัวลงไปได้เลยค่ะนะคะ ตัวเนี้ยแจ้งก่อนเลยพอซักปุ๊บตรงนี้ไม่มีนะคะ หาย พอซักปุ๊บตัวนี้จะหายเลยเพราะเนี่ย มันหายไปเลยลูกค้า ลูกค้าจะขายป้ายเอานะคะพูม่าคือหล่อมากตัวเนี้ยเนี่ย เด็กผู้ชายคือใส่หล่อเลยนะจ๊ะหล่อเลยนะคะพูม่า ถุงสองเลยนะถุงสอง เนี่ยจะได้ถุงละแปดกิโลมีผ้าเบาแต่จำนวนชิ้นเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองนับดูจำนวนชิ้นเท่าไหร่ เนี่ยทั้งมีหมวกนะคะโอ้ยสีสวยมากแม่ ตัวนี้คือไอ้นี่หรือเปล่าอะไรนะลายอะไรนะ คอบัวอีกโอ๊ย โซดาตัวนี้คือเลิศ ดูลาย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  หนาวปุ๊บราคาตกใช่ขายตอนนี้ราคาดีลูกค้าไม่มีคนขายคือเราขาย คือยังไม่มีคนขายเราขายเท่าไหร่ก็ได้เพราะอากาศหนาวปุ๊บคนขายเยอะแม่งแข่งกันขายขายตัวสามเก้าสี่เก้าอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะขายได้ตัวละแปดเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยห้าเก้านะคะขายตอนที่ไม่มีคนขายคือจะได้ราคาไม่มีข้อเปรียบเทียบลูกค้าดูดิ คือลายสวยมากตัวนี้เหมือนอะไรนะโรบิต้า สวยเลิศค่ะลูกสาวจัดไปค่ะ เนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะมันใส่ได้นะคะ เด็กเดินห้างเขาใส่แบบนี้กันเห็นเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินห้างเดี๋ยวไปเทอร์มินอลเดอะมอลล์นะคะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูลูกค้าเซ็นทงเซ็นทรัลเขาใส่ตัวนี้หล่อมากตัวนี้คือกริบมากเลยคืองานคือดีมากลูกค้าแล้วคือเน้นคือผ้าเขาสวยสะอาดมากคือบางตัวคือแทบไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่มีเวลาใส่ ขายก่อนราคาดีใช่ไหมขายก่อนคือราคาคือดีคือเลิศบอกเลยคือผ้าคือดีด้วยนะจ๊ะ คุณภาพดีด้วยลูกค้าอืม อาดิดาสอย่างเงี้ยโอ้ยตัวนี้คือหล่อเนี่ยลูกชายใครใส่คือหล่อเนี่ยเนี่ยดูสิ ใส่หล่อแบบนี้ได้ยังไงดูสิลูกค้าอาดิดาสหล่อแบบนี้ดูสิสวยขนาดเนี้ยไม่ขายทำกำไรได้ยังไงแต่เพื่อนจ๋าไม่กำไรให้มันรู้ไปที่รักขายยูนิคงยูนิโคและดูสีแม่เจ้าทั้งเจ็บเหลือเกิน ใส่ปุ๊บเห็นมาแต่ไกลเลยลูกฉันแน่นอนตัวนี้เนี่ยไม่ต้องสนไม่ได้แคร์ no สน no care ไปเลยจ้าลูกฉันแน่นอนกิโลเพิ่งห้าโลเองทำไมเต็มตะกร้าแล้วลูกค้า เนาะ สีคือได้เลยสองตัวแล้วนะสีเนี้ย และสีคือแบบเป็นสีหน้าขายอยู่แล้วใส่ไปโรงเรียนได้นะคะโรงร่ำโรงเรียนนะคะลูกค้าขาโอ้ยตัวนี้คือเท่มากนี่ ลูกชายดูสีดิมีแต่วิงวิงทั้งนั้นเลยลูกค้าขา ยูนิโคสีนี้ก็สวยเนาะ อ่ามีปนแต่ไม่เยอะเท่าอ่าโกดนะคะไม่เยอะเท่าโกดมีปนนิดหน่อยลูกค้า ไม่ไม่โกดจะเยอะกว่าถ้าชอบชุดหมีต้องเอาโกดมากกว่านะจ๊ะ Uniqlo รหัสนี้จะเน้นเป็น Uniqlo งานแบรนด์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า Uniqlo จะค่อนข้างแบบดีคือดี แม่ปิกกี้มาส่งได้เลยลูกค้าอยากจะยกกระสอบไปเปิดเองเรามีราคาส่งให้นะคะตอนนี้อ๋อราคาอยู่อ๋อห้าพันกว่าบาทเท่านั้นจากหกพันห้า หกพันเก้านะคะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้นลูกค้าเพราะว่าโกดังใหญ่ๆตอนนี้ขายอยู่ที่ห้าพันเก้านะคะหกพันห้านะคะโกดังที่ใหญ่ๆเลยเอาตู้ไปเป็นรถทอลคอลเลอร์ลูกค้าก็ขายอยู่ที่ห้าพันเก้าบวกนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้ายกกระสอบไปเปิดเองเรามีราคาส่งให้ลูกค้าผูมาก อืม เนี่ยดูสิแล้วคืองานรหัสนี้คือสวยมากเอาจริงรหัสนี้คือสวยมากนะคะบอกก่อนเลยนะคะ รหัสเนี้ยคือ เรียกว่าลูกค้าไปเปิดเยอะอะ เพราะว่าอ่าเน้นเน้นเป็นไซส์เน้นเป็นไซส์ร้อยขึ้นไปนะคะ เน้นเป็นไซส์ร้อยถึงร้อยห้าสิบบางตีบางสอบมีติดร้อยหกสิบแล้วคือป้ายดีคือผ้าดีนะคะ ส่วนใหญ่ผ้ารหัสนี้สะอาดเอาจริงลูกค้า
แปดแล้ว
แปดแล้ว อ่ะเอาลงเลยเจ้น่าจะแปดกว่าเราต้องเอาต้องไอ้นี่เพราะว่าเวลาชั่งเสร็จแล้วว่าเวลาไอ้นั่นเก้ากิโลไอ้สิบโลบวกแล้ว อันนี้คือสวยมากลูกค้าแจ็คเก็ตปนบุนวมมีทั้งผ้าหนาผ้าบางผ้าเอ่อผ้าอะไรนะผ้าบุนวมผ้าแจ็คเก็ตเพราะฉะนั้นลูกค้าหมดห่วงได้เลยนะคะ สามารถขายได้ทุกหน้านะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยลูกค้าใส่หน้าร้อนได้กันลมกันร้อนกันแดดคือฟันกันฝนได้ด้วยเพราะมันเป็นผ้าร่มเนาะมันจะเป็นกันฝนได้ด้วยถุงสามนะคะ ถุงสามแปดร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งร้อยห้าสิบบาทลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะคะเราจ่ายให้ฟรีเราส่งแฟลชให้ยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑลจะส่ง บี ไอ ที่เหลือคือส่งแฟลชไปเลยนะคะอ่าค่าส่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะส่งแฟลชนะคะลูกค้าขา ถุงละแปดกิโลค่ะโอ้ยโซดาใจคอเธอจะเอาสีนี้ไปคนเดียวไม่ได้นะ คือสีนี้คือแบบว่า มันมีเด็กแฝดคู่หนึ่งผู้ชายเนาะเคยเห็นบ่อยๆชอบใส่สีเขียวแบบนี้เขียวสะท้อนแสงแล้วไปเดินไปนะแล้วแม่งตัวขาว มันใส่สีนี้แล้วแม่งเด่นเด่นมากมันชอบใส่เดินห้างเป็นเป็นลูกลูกอ๋อรุ่นเดียวกับลูกเพื่อนแต่คือหล่อมากคือใส่แบบนี้เห็นใส่แบบนี้ตลอดเลยนะคือหล่อมากแล้วดูดิอันนี้ใส่ได้สองด้านเพื่อนตัวนี้คือแบบสวย top สิบเลยลูกค้า คือขายได้ตลอดเนี่ยผ้าสวยสะอาดมากรหัสนี้คือแนะนำเลยนะคะจากที่เปิดมาหลายๆรหัสคือตัวนี้คือแนะนำลูกค้าใครชอบแบบผ้าสวยสะอาดคือขายได้แทบทุกตัวละมะ คือตอนนี้คือมันยังไม่เห็นตำหนิไงแล้วร้านเปิดให้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วเราลูกค้าจองสองถุงนะลูกค้าเลือกโปรซักอบรีดก็ได้หรือเลือกโปรส่งฟรีได้นะคะถ้าเลือกโปรซักอบรีดเรามีซ่อมซิปให้ฟรีนะคะกรณีแบบว่าซิปมันทับกันมาเนาะมันอัดทับกันมาเนี่ยเนี่ยลูกค้าคือดีมากเลยนะมันไม่ได้เป็นบุนวมล้วนแบบบุนวมที่หนาหนาเตอะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะมันเป็นแจ็คเก็ตปนบุนวมลูกค้าเพราะฉะนั้นแจ็คเก็ตผ้าร่มเขาก็มีนะคะเนี่ยใส่กันร้อนกันลมคือกันแดดได้เลยนะคะแล้วเมืองไทยมันไม่ได้หนาวจนขั้วโลกเหนือลูกค้าใส่แบบนี้คือกำลังดีเลยนะคะเนี่ยผ้าใหม่เงาเงาแบบนี้เลยลูกค้าถุงเลยนะจ๊ะ
ยี่สิบห้าตัว ยี่สิบห้าตัว
ประมาณอ่ายี่สิบกว่าตัวลูกค้านี่นะคะ
ถึงสามแล้ว
อืม สวยมากลูกค้าต้องไปขายอุ้ย บุนวมเนี่ยดูดิ อันนี้อย่างเงี้ยคือบุนวมแต่ก็ไม่หนานะไม่ได้ไม่ได้หนานะคะไม่ได้หนาเนี่ยใส่เย็นๆนะคะอากาศเย็นๆงานสวยนะคะ Uniqlo เยอะเมื่อกี้นี้ Uniqlo แล้วดูลายนี้ดิ ลายนี้คือสวยมากแม่เจ้าลายนี้คือหายากจัง เนี่ยลูกค้ามันมีสวยทุกตัวเลยเนาะไม่รู้จะโชว์ยังไงดีลูกค้าเพราะว่ามันสวยมากดูดิ อืมดูดิงานสวยจริง Uniqlo คือดี โอ้ Uniqlo แบบสีนี้ได้เลยอ่ะดูดิดูสีลูกค้าคือไปได้หมดเลยนะคะอันนี้